สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับคลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมผู้ชม พัฒนาการของเจ้าศรรามครับสาย sk ห้าสองศูนย์ นะครับตอนนี้ก็ ยี่สิบสอง เดือนเต็มแล้วนะครับ ดูครับตอนนี้ก็ผมก็ผสมกับแม่ไทยพื้นบ้านได้แล้วประมาณสิบกว่าตัวนะครับผลงานก็ออกปีหน้านะครับ เนี่ยมาชมพัฒนาการของเขาครับนี่ งานยังไม่ออกครับยังไม่การันตีนะครับนี่ ตัวนี้เป็นสีแดงติดโบ๊ทครับ เป็นลูกผสมนะครับ พ่อของเขาคือ sk ห้าสองศูนย์ ครับหรือไอ้มดแดงครับ กกหาง ท้ายก็ยังแคบหน่อยครับ นี่ครับ ผมจะเอามาต่อสายกับ ลูกของเจ้าหมูทองครับเพราะว่าเจ้าหมูทองไม่มีการติดโบ๊ทครับตัวนี้ติดโบ๊ทครับแล้วผมจะ เติมแต่ง ให้ วัวของเกษตรกรครับแต่แถวละแวกบ้าน กรวดครับ ได้มีวัวที่ดีครับ ยกระดับขึ้นมานิดหน่อยครับถึงเราจะมีบีเลือดร้อยครับ ก็พัฒนากันเรื่อยๆครับดูครับ ค่อนข้างจะเลี้ยงการดูแลเลี้ยงอาจจะ เอาใจใส่นิดหนึ่งครับ เพราะว่าเขาจะกินเป็นเวลาแล้วก็นอนเป็นระยะ ไม่เหมือนวัวไทยพื้นบ้านของเรานะครับอาจจะเป็นตามสายของเขา วันนี้ก็อาจจะ ดื้อนิดหน่อยครับ ยังไม่ถึงสองขวบนะครับ ตอนนี้ยี่สิบสองเดือนครับ แต่ผมการันตีและเรื่องสีไว้ใจ sk ห้าสองศูนย์ ครับผมยกเครดิตให้ครับ ของเสียตู่โชคเนรมิตฟาร์มครับ ติดตามพัฒนาการเรื่อยๆนะครับตัวนี้ยังไม่ได้เปิดราคาครับเดี๋ยวผมจะติดตามผลงานให้ท่านผู้ชมครับได้ชมผลงานของเขาว่าจะออกมาในรูปแบบไหนครับ ท่านใดที่เข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มด้วยนะครับ ประมาณเดือนพฤศจิกายนครับสองขวบครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตพัฒนาการแล้วก็ ไปตาม ทุกที่ครับที่เกษตรกรแถวละแวกบ้านกวดครับเอาไปพัฒนาสายพันธุ์ผมก็จะอัปเดตแล้วก็บันทึกวันที่ ก็จะติดตามผลงานให้ชมเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะมีเนื้อหนังแล้วครับ หลังจากที่ เจ้าหมูทองไม่สบายก็ตัวนี้ก็ออกงานบ่อยครับผมอาจจะโทรมนิดนึงครับ เดี๋ยวนี้ผมไม่ได้ใส่อาหารข้นหรือว่า หัวอาหารอะไรนะครับเจ้าศรรามเนี่ยเลี้ยงแบบ ให้หญ้าแล้วก็ดำโรยให้กินนิดนึงครับแล้วก็อาศัยมีเกลือแร่ให้เขา นอนพักผ่อนตอนเที่ยงก็เข้าร่มครับนอนพักผ่อน ให้เขามีสุขภาพจิตและก็สุขภาพร่างกายที่ดีครับ วันนี้ ราคาวัวแรงวัววัวแดงครับขออภัยครับวัวแดงมาแรงมากครับ ก็ต้องใช้ กรณีในการศึกษา ศึกษาแล้วก็ท่านใดที่มือใหม่ก็ลองเลี้ยงดูครับ ว่าเราเลี้ยงแล้วเอาไปขายให้ใครครับเราต้องการแบบไหนถ้าต้องการแบบเนื้อก็สายเนื้อครับถ้าต้องการพัฒนาสายพันธุ์ก็ บามันแดงครับพัฒนาสายพันธุ์ทุกวันนี้ก็มีใบพงใบเพชรครับเป็นลงเรียบร้อยครับแต่แถวบ้านเราก็ วัวสวยๆเยอะนะครับเพราะว่าลูกผสมสวย พ่อพันธุ์ก็เยอะแยะครับ เลือกเอาตามที่เราต้องการครับ ต้องการว่าเราจะพัฒนาแม่วัวตัวเราตรงไหนครับเราก็ต้องดูแม่วัวของเราเป็นหลักด้วยนะครับ ว่าเราต้องการอยากได้แบบไหนครับ เช้าๆนี่ก็มาตากวิตามินครับ วิตามิน ก็มีมีมีประมาณสองตัวครับมีไม่เยอะครับค่อยๆพัฒนาไปครับ ผลงานยังไม่ออกเราก็การันตีไม่ได้ครับว่าจุดเด่นของเขาคืออะไร ผมก็รอลุ้นเหมือนกันครับให้ออกมาตามพ่อเขาก็เป็นสีแดงๆติดบดเข้มๆนะ ได้มีราคาที่ดีครับ ตัวนี้ผมฝึกตั้งแต่อายุสิบแปดนะครับ ก็เล่นลิงก็ ผมก็จับฝึกเลยนะครับ บางคนว่า เพิ่งฝึกเร็วครับเพราะว่า ทำให้วัวมันโทรมครับแล้วก็ฟื้นตัวยากเลยผมก็ฝึกเขาตั้งแต่อายุสิบแปด เริ่มเล่นลิงผมก็ฝึกเลยครับ เพื่อจะได้รู้เขาก็จะได้เรียนรู้ ด้วยตัวเอง ไข่เขา ผมชอบตรงที่ข้อขาเขาข้อขาเขาตรงแล้วกีบเท้าเขาสวยครับเจ้าศรราม ใครเข้ามาแล้วก็มีคำแนะนำอะไรก็แลกเปลี่ยนความรู้กันเข้ามาได้ครับไม่เสียหายอะไรนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วยนะครับติชมกันเข้ามาได้ครับเราจะได้เอามาปรับปรุงแก้ไขช่องของเราครับ